FC นะคะ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ทีมงานของเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนกับช้างนะคะ ก็หลาย ๆ ช่องนะคะ เป็นทีมงานยูทูบเบอร์นะคะ จิตอาสานะคะ FC ตอนนี้กำลัง รวมตัวกันอยู่นะคะ FC เนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มีตัวเลขไหมเนี่ย
โอ้เอาของมา วางไว้นี่ก่อนนิดหนึ่งก็ได้
จากโคราชนะครับป้าโยกับ
ก็สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สุรินทร์นะคะ
คนเมืองตากนะครับ
พร้อมกับทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เข้ามานะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทีมงานของเรานะคะ เป็นทีมงานเล็กๆนะคะ เพิ่งจะก่อ สร้างชมรมขึ้นมาใหม่นะคะ ถือว่าเป็นชมรมยูทูบเบอร์นะคะ จิตอาสานะคะ ยังไงเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ อยู่ที่สุรินทร์นะคะ FC เดี๋ยว มาดูนะคะ ทีมงานนะคะ ทีมงานของเราเนาะ ตอนนี้นะคะ ทีมงานอาจจะยังมาไม่ครบนะคะ ครบหรือยังนะพี่ ครบยัง
เราด้วยนะ
โอเค โอเค ก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ FC เนาะที่เราได้ มาร่วมกันนะคะ
นำสิ่งของมาให้
ทุกท่านนะครับวันนี้
ประสบภัยเกี่ยวกับสงครามนะครับ
ทีมงานนะครับ
พี่ๆเขาช่วยตั้งให้พอดี
นี่นะคะท่านผู้ชม
กันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของเรานะคะ ทีมงานยูทูบเบอร์ จิตอาสานะคะ
คุณบอกว่าจะไปมอบให้ นะครับ202 จุด
เป็นของนะคะที่เรามาแค่บางส่วนนะคะ ทีมงานของเรานะคะ ใครที่อยากจะร่วมทำบุญก็สามารถทักทายมาได้นะคะ FC เนาะช่วยกันคนละไม้คนละมือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานจาก
ทางทีมงาน
สุรินทร์เนาะ
ยูทูบเบอร์
สุรินทร์นะคะ บุรีรัมย์ กาฬสินธุ์นะคะ ศรีสะเกษโคราชนะคะ ทีมงานของเราฮะ ตากอุ้ยลืมตากพี่น้อง นี่ดีแล้วนะที่บอกนะคะ
งานของเรานะครับ
เตรียมของเตรียมหนังสือนิทานเตรียมขนมเด็ก
โทรมาแล้วมั้ง
จะไปลงพื้นที่กันค่ะ
261162นะครับ
กำลังรับสายอยู่จาก
อันนี้คือ ทีมงานของเรานะคะ FC
อันนี้รับสาย
ค่ะ
ทีมข่าว
เราลงพื้นที่สำรวจศูนย์อพยพอะค่ะมาแล้ว2 ครั้งอะค่ะ ก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 ที่ลงจะไปลงช่วยเหลือในพื้นที่ศูนย์อพยพอะค่ะ จากการลงพื้นที่เราก็จะเห็นสภาพปัญหานะคะที่มันเกิดขึ้นโดยฉับพลันทันด่วนที่เราไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่อะค่ะเพราะว่าเราเห็นสภาพว่าส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยออกมาแต่ตัวกันส่วนใหญ่อะค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมอะไรที่ติดตัวมาได้เลยเพราะว่าสถานการณ์มันเกิดแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คือทุกคนก็คือเร่งเอาชีวิตรอดให้ได้เอาตัวออกมาก่อนนะคะก็เลยศูนย์อพยพแต่ละศูนย์ก็คือมีความยากลำบากมากโดยเฉพาะเด็กเล็กอะค่ะ ก็ร้องไห้กระจองงอแงเพราะว่าจะมีทั้งผู้ที่เป็นเด็กวัย5 เดือน3 เดือนแล้วก็ประมาณขวบหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพราะมีสายเข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ตัดเลย
ได้ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
มีสายซ้อนเข้ามาสายซ้อน
ค่ะ
โทรจากไหนนะ
ไทย PBS
ไทย PBS
อ๋อพี่โกพี่โกอยู่ไหน
สำนักข่าวนะครับที่โทรมาสัมภาษณ์นะครับทางทีมงานของเรา
อ๋อเนี่ยหนูว่าจะเอาของไปช่วยที่ศูนย์นะคะ หนูอยู่ในเมือง กำลังเตรียมตัวจะออกพี่โกอยู่ศูนย์บ้านเชื้อเพลิงอยู่ใช่ไหม อ๋อ จ้าว่า จ้า
เป็นนักข่าว
ค่ะ
จากยังของผิด
ไทย PBS
ไทย PBS นะครับ
อ๋อเอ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 อ ปัญหาใหญ่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูไปหาพี่โกพี่โกช่วยเคลียร์ช่วยจัดการไปถ้าอย่างนั้นเนาะเพราะตอนนี้หนูติดสายอยู่หนูติดสัมภาษณ์อยู่พี่โกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคจ้าจ้าจ้า โอเคจ้าจ้า
โอ้เอาใหม่เวลาสายเข้าปุ๊บกูตัดสายอื่นทิ้งเลย
มันตัดไม่ได้ไงเมื่อกี้มันไหนล่ะเมื่อกี้
เอาใหม่ใช่ไหมเขาจะโทรมาใหม่
ไปยืนนู่นน่ะ รอสักครู่นะครับกำลังต่อสายมา ทาง PBS โทรมา
นี่ก็ได้
ตรงนี้เป็นยังไงไม่ได้เหรอ
ฮะ
ตรงนี้เป็นอะไรจะย้ายที่
ไม่เป็นไร
ได้ครับได้ครับนั่งเลยครับ
มันหยุดแล้วแหละเดี๋ ยวอู้ออกมาจากนั้นนิดหนึ่งมันจะได้เห็นของด้วย
อ่าโอเค
เอามุมกว้างเอามุมกว้างออกเดินหน้าออกมาอีก เดินหน้ามาอีก เดินหน้ามาอีก
เขาโทรมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเป็นนักข่าว
เอาให้เขาหน่อย
จากไทย PBS นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
อ๋อ อันนี้คือนักข่าวใช่ไหม
อู้
ใช่ครับ
ให้เห็นมุมโน้นให้เห็นมุมนั้น
ประโยคกันจัง
โอเค โอเค
ย้ำนั่น
ค่ะได้ยินไหมคะ มันไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
เปิดเสียงเดี๋ยว
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นบน โอเค โอเคแล้ว
เสียงใหม่เดี๋ยว
อันนี้คือสัมภาษณ์จากไหนนะ
ไทย PBS ค่ะ
ไทย PBS อ๋อ
ไทย PBS
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็
ตอนนี้เหมือนไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
มีนักข่าว
มีนักข่าวเนาะสัมภาษณ์จากไทย PBS
น้องกิ๊ก เสียงพี่ไม่ได้ยินเลยค่ะ
โทรมาใหม่ครับวางแล้วโทรใหม่
นะคะก็
น้องกิ๊กวางแล้วโทรใหม่ได้ไหมคะเพราะพี่ไม่ได้ยินเลย
โทรมาสัมภาษณ์ทางทีมงานนะคะ FC
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยวรอสักครู่เด้อ
ค่ะค่ะ
มันกำลังติดต่ออยู่นะคะ
โทรใหม่
เป็น
เสียงไม่มาเหมือนเดิม
ตอนนี้ได้ยินไหมคะพี่ไม่ได้ยินทางนู้นเลยค่ะ
จะไปอีกบ่ไปอยู่เฮา
เสียงไม่มาค่ะ
เสียงไม่มาเหมือนเดิม
ทำไมไม่ได้ยิน <laughs> ยังไม่ได้ยินอีกนะคะ FC เดี๋ยวรอก่อนเนาะ
โอเค เชื่อมใหม่
น่าจะมีปัญหากับระบบค่ะก็ไม่ได้มีข้าวของติดไม้ติดมือมาค่ะก็ทุกคนก็เร่งเอาชีวิตรอดออกมาทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางพื้นที่อปทที่อยู่ในพื้นที่ต้องมาดูแลในศูนย์นะคะแล้วก็การขาดแคลนสิ่งที่อำนวยความสะดวกและก็อาหารการกินนะคะตอนนี้คืออาหารส่วนหนึ่งมีการระดมมาช่วยเหลืออย่างน้ำดื่มมีมาแล้วแต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นที่เห็นชัดเจนก็คือเด็กอะค่ะก็เด็ก ไม่ได้ไปโรงเรียนต้องอพยพมาอยู่กับผู้ปกครองที่ศูนย์อพยพอะค่ะเขาก็หนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็นมอะค่ะซึ่งมีความจำเป็นมากกับเด็กแล้วที่สำคัญตอนนี้คือพื้นที่การอ่านการเล่นของเด็กก็ไม่มีอะค่ะเด็กก็อยู่ในภาวะความเครียดแล้วก็กระจองงอแงอยู่ในศูนย์อพยพกันอย่างเนืองแน่นนะคะแล้วก็มีความยากลำบากมากคือทางเราได้รับข่าวแบบนี้มาเราไปสำรวจพื้นที่มาเบื้องต้นแล้วเราก็เห็นปัญหาเบื้องต้นแล้วจึงได้มาช่วยกันระดมอะค่ะจากภาคีเครือข่ายซึ่งวันนี้มีพี่น้องจากยูทูบเบอร์จิตอาสาภาคอีสานได้นำข้าวของมารวบรวมกับพวกเราอะค่ะเพื่อที่จะนำไปลงพื้นที่ซึ่งตอนนี้เราได้เตรียมของเด็กเล่นเตรียมอาหารเตรียมนมเพื่อที่จะไป
ข่าวสดนะคะ FC จากไทย PBS
สมทบในศูนย์อพยพอะค่ะเพื่อให้เด็กๆได้รับการช่วยเหลือเพราะว่าเมื่อกี้ทางพื้นที่โทรมาบอกว่าเด็กกำลังเยอะมากแล้วก็มีเสียงเด็กร้องไห้งอแงแล้วก็ต้องการของเล่นเป็นจำนวนมากค่ะตอนนี้พื้นที่ศิลปะพื้นที่การอ่านเขาต้องการมากค่ะพวกเราก็เลยคิดว่าจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือในศูนย์กันนะคะเพราะซึ่งตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นสำหรับเด็กเนี่ยเจอทุกศูนย์เลยเพราะว่าเบื้องต้นก็จะช่วยเหลือในเรื่องของอาหารการกินก่อนแต่ว่าในส่วนของเด็กเนี่ยก็จะมีความยากลำบากมากค่ะ
อันนี้ห่วงผลกระทบระยะยาวโดยเฉพาะด้านจิตใจของเด็กๆยังไงบ้างคะ
ผลกระทบระยะยาวคือตอนนี้เด็กๆอะค่ะเขาก็หวาดกลัวเพราะว่าอยู่ในพื้นที่จะได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดชัดเจนมากแล้วก็ผวาแล้วบางพื้นที่เราก็จะเห็นว่าระเบิดตกในพื้นที่เด็กก็มีความหวาดกลัวค่ะผวาแล้วก็หลายคนก็มาอยู่ในศูนย์อพยพก็นอนไม่หลับกันน่ะค่ะไหนจะห่วงบ้านห่วงสัตว์เลี้ยงแล้วก็อยู่ตรงนี้ก็เราก็หวั่นเกรงไม่รู้ว่าเราจะปลอดภัยจริงไหมอะค่ะเพราะว่าตอนนี้พื้นที่สีแดงก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าตรงไหนจะปลอดภัยสำหรับพวกเราจริงๆอะค่ะ
ของพี่อูนี่เป็นมูลนิธิ การอ่านใช่ไหมคะอ่านเพื่อเด็ก
อ่าพี่เป็นเครือข่ายส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัยกับแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านสสสที่ทำโครงการอ่านสร้างชาติอะค่ะ
อย่างนี้เราจะเอาการอ่านเนี่ยไปช่วยเหลือเด็ก ที่อยู่ในภัยสงครามยังไงไหมคะพี่
คือเราเชื่อว่าการอ่านจะช่วยเยียวยาจิตใจเด็กอะค่ะช่วยฟื้นฟูทำให้เด็ก มีจิตใจที่ดีขึ้นอย่างน้อยคือการคลายเครียดการคลายกังวลแล้วก็คือเด็กได้เรียนรู้แล้วก็เยียวยาจิตใจเขาได้เบื้องต้นน่ะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเรามีงานศิลปะเรามีงานการเล่นการวาดเพื่อให้เด็กได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วผู้ปกครองก็แบบรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายด้วยเพราะว่าเขาเองเขาก็มีความเครียดแล้วก็ประกอบกับลูกงอแงอีกก็ความเครียดก็จะเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวค่ะ เราก็เลยคิดว่ากิจกรรมตรงนี้สำคัญมาก เราอยากจะไปช่วยเยียวยาจิตใจของเด็กแล้วก็ผู้ปกครองในพื้นที่ศูนย์อพยพอะค่ะ
เดี๋ยววันนี้นอกจากที่จะไปแจกของแล้วเราจะมีการไปพูดคุยไปอะไรกับเด็กกับครอบครัวยังไงบ้างไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าไปทุกครั้งเราก็จะไปพูดคุยเพื่อถามปัญหาทุกครั้งอะค่ะเพราะเราเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราก็ไปนั่งคุยนั่งถามกับครอบครัวที่มีเด็กแล้วก็มีผู้สูงอายุที่มาอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยค่ะเราก็จะพูดคุยแล้วก็มีการสัมภาษณ์เก็บบรรยากาศในพื้นที่มาด้วยอะค่ะ
โอเคค่ะพี่อูขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าพี่อูได้ลงพื้นที่มีถ่ายคลิปฝากถ่ายคลิปแนวนอนส่งให้กิ๊กหน่อยนะคะสัก
เปิดอีกจักหน่อยยังบ่ได้ยินเขาเยอะนับบ่
ได้ค่ะ
สองสามคลิปก็ได้ค่ะบรรยากาศพวกนี้ไป
ได้ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะพี่อูขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่อูเดี๋ยวส่งชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ตำแหน่งมาให้กิ๊กในไลน์หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ได้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่อูค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะพี่อู
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็ นะครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์กันสดๆนะครับจากไทย
นี่ก็เป็น
ค่ะพี่อู้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้สัมภาษณ์สดจากไหนคะ
จากช่องไทย PBS ค่ะ
จากช่องไทย PBS นะคะ เพราะว่ามีการสอบถามว่า
ค่ะ สถานการณ์ในพื้นที่ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะใช่ค่ะ
สถานการณ์เนาะ ค่ะ พี่อู้นี่ทำในส่วนไหนคะ
เราทำโครงการด้านการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะซึ่งตอนนี้เราได้ทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนกิจกรรมด้านเด็กอะค่ะเราก็จะช่วยเหลือเด็กปฐมวัยแล้วก็เด็กในพื้นที่ศูนย์อพยพอะค่ะ
ค่ะ อันนี้เนาะก็ สัมภาษณ์นะคะ FC
เราวันนี้ก็มาในนามเนาะชมรมยูทูบเบอร์จิตอาสาของเราเนาะก็ได้รวบรวมของ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
มาจากหลาย ๆ จังหวัด แล้วก็อย่างเช่นมาตั้งแต่โคราช
ค่ะ
บุรีรัมย์
สัมภาษณ์จาก
แล้วก็อุดร
นะครับทีมงาน
แล้วก็กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ด้วยใช่ไหมอา
แล้วก็สุรินทร์ทางนี้แล้วก็ไปทางโน้นก็จะมี
อุบลด้วย
ศรีสะเกษอุบล
อา
ค่ะ
เนาะ ก็ขอบคุณชมรมของเรา
ชมรมของ
ทุก ท่าน
ชมรมของเรา
เราแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ลืมไม่ได้ก็คือขอบคุณ
ครับ
FC ด้วยนะคะที่ได้ร่วม
ครับ
ใช่
ทำบุญนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมกับพวกเราแล้วก็เป็นสะพานบุญในการช่วยเหลือผู้อพยพในพื้นที่ของเราค่ะ
พวกเราไปขอ background ข้างหลังหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปยืนตรงนั้นให้เห็นทุกคนยืนให้เห็นทุกคน
background background
ยืนทุกคนให้เห็นทุกคนให้เห็นทุกคน
<chuckles> background ใช่ไหมอามา
ครับนี่นะครับพวกเรา
Background
เรากำลัง รวบรวมคนกันอยู่
ทีมงานยูทูบเบอร์จิตอาสาครับ เข้าใจเดี๋ยวผมถ่ายส่งให้นะครับ
อ่ะพี่น้อง ถ่ายรูปส่งให้เนาะ
ผมถ่ายส่งให้เนาะ
เดี๋ยว พี่ตังถอยออกมาสักหน่อยหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวพวกเราวันนี้จะไป ที่ไหนบ้างเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวผมขอถามเนาะ เดี๋ยวผมส่งให้ พวกเราวันนี้จะไปที่ไหนบ้างนะครับ
เราจะไปที่ศูนย์อพยพโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงแล้วก็สุสานทุ่งมนวัดหลวงปู่หงส์อะค่ะที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่นี้ไทย PBS สอบถามว่ายังไงบ้าง
สอบถามถึงสถานการณ์ศูนย์อพยพที่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นยังไงบ้างได้รับผลกระทบยังไงบ้างโดยเฉพาะด้านเด็กอะค่ะเด็กเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราเข้าไปช่วยเหลือยังไงได้บ้างแล้วเราเห็นว่าการช่วยเหลือของเราเนี่ยมันจะส่งผลด้านจิตใจของเด็กยังไงอะไรประมาณเนี้ย
ก็ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์จิตอาสาทุกๆคนนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นบุญใหญ่ที่เราได้ช่วยเหลือกัน สำหรับผู้ที่
ให้
เดือดร้อน แล้วก็มาพักหนีร้อนมาพึ่งเย็น
เชิญท่านประธานกล่าวอะไรสักหน่อยนะคะสำหรับ
เชิญท่านประธานมาเข้ามากล่าวนิดหนึ่งครับผม
ประธาน
เหรอ
ชมรมของเราเนาะ เอาเป็นว่า
นิดหนึ่ง ชมรมของเราตั้งได้กี่วันแล้วครับท่านประธาน
ชมรม
ชมรมของเราที่ตั้งยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
ยังไม่ถึงเดือน
ดูหลังบัตรยังว่าวัน
ครับ
รวม
ไหน
เพิ่งจะ
ตัวกันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่งจะรวม
ครับ
ครับ
ตัวกันเนาะ
อันนี้เป็นกิจกรรมที่เท่าไหร่ของพวกเราอะคะครั้ง
ค่ะ
ที่สองครับ
ที่เท่าไหร่ที่สองแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งแรกนี่จะเป็นทางแม่ของเจ๊ตังเนาะใช่ไหม
ครั้งแรกนี่ไป
หลวงพี่มีเซนส์
ถวายปัจจัยให้กับทางวัด
อ๋อถวายปัจจัยทางวัดเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะ
มีอะไรจะเสริมอีกบ้างไหมครับท่านประวัติ ท่านช้างท่านคุณคนกับช้างท่านพองพองมี
เสริมอะไรไหม
มีใครจะเสริมไหมคะ
อะไรจะเสริมนิดหนึ่งครับ
ไม่เสริมเพราะตอนนี้อยากไปช่วยเด็กแล้ว
โอเค
อยากไปช่วย
อยาก
เราพร้อม
เด็กแล้ว
ไปแล้วเพราะว่าทีมงานที่เรา
แล้วค่ะเราจะไปแล้วค่ะ
เราจะไป
นัดไว้
ก็อย่า
กันแล้วเนาะ
น่าจะมา
ลืม
ครับ
ไป
ครบกันแล้ว
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
สู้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 
โอ้
ค่
ค่
สู้
คน
ะ
สู้สู้
ไทยช่วยกั
ะ
สู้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 ครั
นช่วยกันคนไทยสู้ๆครับผม
สู้ๆค่
บ
นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ
ะ เดี๋ยวเจอกันพี่น้องเจอกัน
เจอกันครับ
เจอกันที่ศูนย์นะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ